แค่ยังน่ะเตี่ย คือล็อกข้อกัน
ล็อกคออีตองไว้
ล็อกมันทำไม
นายอีตองบอกว่าอะไรมามาว่า
ปล่อยฉัน
เนี่ยหนูก็ให้อีตองดูด้วยเนี่ยอาตองสนุกไหม
No! โอ้ยอย่าให้มันใกล้ปานนั่น ตองบอกคือนั่นไปโรงเรียนแท้
ตอนนี้น้องกับมัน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  กุบกุบ อยู่นี่
ตองขาซ้อยหูซ้อย
อู้ทำไมอีบิดมันดำจังอ่ะ
อืม นักเลงเนาะ นักเลงคุ้มซ้อยเนาะ ไม่รู้จะเดี้ยงขาไหนละ <laughs> ยืนกันสิบ่อยู่แล้วโอ้ย เอา จังสิเก็บขาใดติตอง
เจ็บทุกขาเลยใช่ไหม
ตองบอกไม่รู้จะเขย่งขาไหนก่อน
ไม่ตอนกินเม็ดบักขามอ่ะ บอกให้มันอีกเนาะ
โอ้
พี่ตองมันชอบไหม สงสัยตอนนั้นหนูเอาให้มันแล้วมันกินมันก็เลยไอ้นี่
ตอง มึงจะกินทั้งบักขามหวานทั้งในบักขามดิ
<laughs> น่ากลัวเหรอ
โอ้ยหามเอ้ย
แล้วหนูแบ่ง
อย่าเอาเปลือกมันให้มันกิน
ไม่ได้ อ่ะ แม่กิน
อ่ะ น้องจะกินเม็ดมะขามคั่วใช่ไหม
อืมหนูขอเม็ดนึง
เอาเอาเอา
<laughs> น่ารักเหรอ
อืม
หนูลองผสมพริกอันนี้ให้มันกินดู
ไม่โอ้ยำหอดในอีขาม เอา บ่ต้องสั่งหยังดอกสันบอกแต่ในอีขามนี่ล่ะสู้กันกิน ยำในอีขามว่ะของแท้อีหลีว่าเจตอง เอาพี่ปิงลองทำ อืม
อืม no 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 ห้ามอันนี้ห้ามกิน อืม <laughs> หล่นออกจากปากห้ามกินอันสีดำนะ
อืม เอานี่อันหนึง อืม เอา ตายขวในอีขามสู่หมากิน
<laughs>